เอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้หลงเข้ามาฟังคลิปนี้ คงจะต้องเคยได้ยินได้อ่านหรือได้ฟังเคล็ดลับความสวยความงามจากอดีตหรือยุคโบราณมามั่งเลยครับ อย่างเช่น ในจีนพวกพระจักรพรรดิก็จะมีความเชื่อที่ว่าประหลอดถ้ามีมันไว้ในครอบครองนำมันเอามาทาที่ผิว หรือแม้กระทั่งนำมันเอามันมาเจี๊ยะจะทำให้ร่างกายอายุยืนเป็นหมื่นๆปี แต่หารู้ไหมครับว่าไอสิ่งที่คิดว่าดี แต่พอใช้ไปนานๆกลับได้ผลตรงข้ามซะอย่างนั้น ไม่ว่าจะเรื่องของร่างกายที่เสื่อมลงเร็วกว่าปกติโรคที่ไม่สมควรเป็นก็เกิด อย่างเช่นโรคทางระบบประสาทและสมอง แต่ในคลิปนี้ครับ เรื่องที่ผมจะเอามาเล่าไม่ได้เกี่ยวกับประเทศจีนแต่อย่างใด ขอให้ท่านผู้ชมหันหัวเรือกลับมาที่ฝั่งตะวันตกกันสักหน่อย เรื่องราวเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับผู้สาวและผู้หนุ่มวัยทำงานครับ ที่เป็นวัยที่กำลังแข็งแรง การที่หายาหรือสารอะไรที่โฆษณาว่าดีเนี่ยมาโดไปปึงปังกระตุกจิตกระชากใจ หรือเอามาเสริมสวยสำหรับผู้สาวก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ผลที่ได้นั่นสิครับทำให้ผู้สาวและผู้หนุ่มพวกนั้นต้องสยองกันไปทั้งชีวิตเลยทีเดียว และผมพูดได้เลยว่าเป็นเรื่องสยองเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เคยได้มีการบันทึกมาเลยก็ว่าได้ ขอเกริ่นก่อน สิ่งแรกใครอยากฟังเรื่องไหน หรืออยากข้ามส่วนไหน ผมมีไทม์ไลน์ระบุหัวข้อเรื่องให้ แต่ก็มีแค่คนที่ดูใน YouTube เท่านั้นนะครับ สิ่งที่ 2 วันนี้ผมมี 2 เรื่องมาเล่า และ 2 เรื่องนี้จะมีความเชื่อมโยงกัน โอ้โอ้ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ได้ให้ท่านผู้ชมมาเล่นแกดเชื่อมโยงอะไรกัน และสิ่งที่ 3 ถ้าหากใครกินข้าวอยู่ เรื่องที่ผมเล่าอาจมีความแหวะชวนรากแตก ถ้าผู้ชมท่านไหนพร้อมแล้ว มาให้ผมเริ่มเล่าเลยดีกว่า เรื่องนี้มันเริ่มขึ้นที่พี่ชายคนนี้ครับ อีเบเนเซอร์ แม็กเบอร์นี ไบเออร์ส ชีวิตเฮียแกไม่ธรรมดาเลยครับ จบจากมหาลัยเยล ที่มีชื่อเสียงเรื่องปั้นนักกีฬาชายหญิงที่มีชื่อเสียงมากมาย เฮียแกหลังจากที่จบออกมาก็ได้ไปแข่ง United States Amateur Golf ในปี 1906 ครับ และก็ได้แชมป์มาซะด้วย ยิ่งไปกว่านั้นครับ ผู้สาวหลายๆคนอาจชอบแกแน่ๆ เฮียแกรวยครับ พ่อของเฮียอเล็กซานเดอร์ ไบเออร์สเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจอุตสาหกรรมหนัก Gerard Iron Company หรืออีกชื่อ Byers Company เฮียไบเออร์สคนนี้ครับ เรียกได้ว่า perfect ไปทุกเรื่อง เล่นกีฬาก็เก่ง เงินก็มี หน้าตาก็ไม่ได้แย่ แต่ครับ ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปในปี 1927 ขณะเดินทางกลับบนรถไฟจากการแข่งขันฟุตบอลประจำปี ซึ่งเป็นนัดระหว่างฮาร์วาร์ดและเยล เฮียไบเออร์สที่กำลังเดินทางก็สะดุดฝุ่นล้มอย่างรุนแรงทำให้ได้รับบาดเจ็บที่แขน ซึ่งเหตุนี้ทำให้เฮียแกเนี่ยต้องทนทรมานจากการบาดเจ็บเรื้อรัง ซึ่งแพทย์ก็แนะนำให้รักษาด้วยวิธียอดนิยมในสมัยนั้น โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Radithor ขอเล่าถึง Radithor นิดหนึ่งครับ Radithor ได้รับการจดสิทธิบัตรโดยวิลเลียม J.A. ไบเล่ซึ่งเคลมตัวเองว่าเป็นหมอครับ แต่จริงๆแล้วก็เป็นนักศึกษาที่เคยเรียนในฮาร์วาร์ดแต่ก็ drop ออกมา เรียกว่าเรียนไม่จบนั่นแหละ โดยอาชีพที่ทำหลังจากออกมาก็มาขายยาหลอกคนอื่นทั่วไป ยาส่วนใหญ่ถึงแม้จะไม่ได้ผลแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรครับ แต่ Radithor ไม่ใช่แบบนั้นสิครับ สูตร Radithor ก็ง่ายๆครับนำ Radium 226 และ 228 ความเข้มข้นสูงที่เป็นไอโซโทปผสมกัน ซึ่งเป็นสารที่แผ่กัมมันตภาพรังสีที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ออกมามาก มากๆ มาละลายในน้ำครับ แล้วก็บูมได้มาเป็น Radithor โดยอ้างว่าสารรังสีตัวนี้เนี่ยสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้แทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหานกเขาไม่ขันของท่านชาย ระบบต่อมไร้ท่อไม่ทำงาน เขาถึงขั้นตั้งฉายาให้ Radithor เลยว่าเป็นยารักษาคนตาย แต่สิ่งที่แพทย์สนใจเป็นพิเศษคือค่าคอมมิชชั่น 17%ทุกครั้งที่จ่ายยาตัวนี้นั่นสิครับ กลับมาที่ปัจจุบันที่เฮียไบเออร์สครับ เฮียทำตามคำแนะนำของแพทย์เริ่มใช้ Radithor เฮียแกก็รู้สึกว่าทั้งสุขภาพและอาการเจ็บก็ดีขึ้นมาก พอเห็นว่าดีทั้งยังบำรุงร่างกายได้ขนาดนี้ เริ่มจัดเลยครับ วันละ 3 ขวดเหนาะๆรวมๆที่กินไปก็ประมาณ 1,400 ขวด แต่พอกินไปกินมาเฮียแกก็รู้ว่ามันไม่ได้ทำให้สุขภาพดีขึ้น แต่ก็มันกำลังฆ่าเฮียแกจากข้างในครับ ในปี 1930 หลังจากที่หยุดกิน Radithor หมอวินิจฉัยว่าเฮียแกเป็นมะเร็งกระดูก สภาพเฮียแกตอนนี้เรียกว่าตายแล้วยังได้ครับ ขากรรไกรบนและล่าง อยู่ในสภาพที่ทั้งเน่า และกระดูกเหมือนถูกอะไรสักอย่างเจาะจนทะลุ เรียกอาการเหล่านี้ว่า Radium Jaw ผมอยากจะบอกอะไรสักนิดหนึ่ง ถ้าอยากเห็นภาพแบบ Full HD ให้ไป Google ได้ครับ ภาพมาเต็มแน่นอน สภาพแบบนี้ทำให้แพทย์ต้องผ่าตัดนำเนื้อเยื่อที่เน่าและตายออก ขากรรไกรล่างถูกนำออกหมด เหลือแค่ขากรรไกรบนนิดหน่อย พอตรวจดูดีๆ ตรงกะโหลกก็มีรูเหมือนกันครับ อาการแบบนี้แน่นอนครับว่าอยู่ได้อีกไม่นานแน่นอน 2 ปีต่อมา 31 มีนา 1932 คุณไบเออร์สเสียชีวิตโดยมีอายุเพียงแค่ 51 ปีเท่านั้นครับ ร่างของคุณไบเออร์สถูกฝังในสุสานอยู่หลายปีมากๆ แต่เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือโลงศพของเฮียแกเนี่ยก็ต้องเป็นแบบพิเศษ สั่งทำแบบพิเศษทำจากตะกั่วซึ่งออกแบบมาเพื่อดูดซับรังสีที่จะยังคงแผ่ออกจากร่างของเฮียแกไปอีกหลายศตวรรษเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่วายครับ มีคนไปขุดเฮียแกขึ้นมา บอกว่าขอศึกษาสักหน่อยนะเฮีย ซึ่งผลการศึกษาก็เป็นไปดังคาด คือระดับการแผ่รังสีจากสารที่มันสะสมในกระดูกของเฮียแกเนี่ยยังคงเป็นอันตรายต่อมนุษย์ครับ ถ้าไม่เอาเฮียแกไปไว้ในโลงเนี่ยบริษัทของไบเล่ถูกสั่งปิดไปตามระเบียบโดยคุณพี่ FDA ครับ แต่สิ่งนี้ครับไม่สามารถหยุดคุณไบเล่ได้ เนื่องจากเขาโกยกำไรมหาศาลจาก Radithor เขาก็ยังคงตั้งบริษัทใหม่ไปตุนคนอื่นแบบเดิมออกสินค้าใหม่ที่ดูชื่อแล้วก็ อย่างเช่น คลิปหนีบเข็มขัดกัมมันตภาพรังสีที่ทับกระดาษรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ช่วยให้คุณ DIY น้ำกัมมันตภาพรังสีแบบ Radithor ได้เอง มันมีเรื่องตลกร้ายเรื่องหนึ่งในสมัยนั้นครับ ถึงแม้ว่าเคสของเฮียแกจะออกข่าวบนหนังสือพิมพ์ แต่สมัยนั้นครับก็ใช่ว่าทุกคนจะรู้และจะเชื่อ พวกบริษัทที่เห็นว่า Radium ขายดีก็ได้ออกสินค้าใหม่มาเรื่อยๆครับ มีสินค้าอันหนึ่งครับ มันจะมีตัวบ้องดูดบุหรี่อันหนึ่งที่โฆษณาประมาณว่าบุหรี่ทำลายสุขภาพคุณอย่างนั้นเหรอ งั้นนี่สิบ้องดูดบุหรี่ Cigarette Holder ที่มีส่วนผสมของ Radium จะช่วยปกป้องสุขภาพของคุณจากองค์ประกอบที่เป็นอันตรายในบุหรี่ และจะทำให้ควันหวานขึ้นด้วย ที่ใครเห็นในสมัยก่อนก็คงต้องกดช็อปสิครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ผลลัพธ์ก็คงไม่ต้องพูดถึง เราก็จบกันกับเรื่องแรกไปแล้วครับ มาต่อกันเรื่องที่ 2 กันดีกว่า เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เขามีการทำเป็นหนังขึ้นมาด้วย ลองฟังจากผมกันก่อนครับ แล้วมาทายกันดูเล่นๆครับว่าเรื่องอะไร เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในประเทศเดียวกันครับ คือในยูซ่าหรือพี่มะกัน เหตุการณ์นี้ครับเริ่มในช่วงปี 1917 ซึ่งก็คือก่อนเหตุการณ์ของเฮียไบเออร์สเรื่องเป็นแบบนี้ครับมีผู้สาวจำนวนมากเลยเนี่ยแบบว่ามากผิดปกติมาที่โรงพยาบาลและคลินิกต่างๆด้วยอาการที่คล้ายๆกันครับพวกเธอมาด้วยอาการป่วยที่ว่าโลหิตจางและเป็นมะเร็งแต่บางคนมีอาการที่รุนแรงถึงขั้นมีเนื้อตายบริเวณที่กรามอาการนี้คุ้นมากครับเหมือนกับเรื่องที่แล้วเลยสืบไปสืบมาพบว่าทุกคนเป็นสาวโรงงานพวกเธอต่างล้มป่วยพร้อมๆกันและต่างก็เป็นคนเพ้นสีหน้าปัดต่างๆทั้งนาฬิกาและเข็มไมล์ซึ่งสิ่งที่โรงงานผลิตออกมาขายก็เป็นไปตามหน้าที่ของสาวๆนั่นแหละครับก็คือทำหน้าที่เพ้นหน้าปัดต่างๆและส่งให้กองทัพสหรัฐซึ่งโรงงานนี้ก็ไม่ได้ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะเป็นโรงงานที่ทำสัญญากับกองทัพพูดง่ายๆว่าเป็น manufacturer ให้กองทัพเลยนั่นเองมาฟังความ dark ของโรงงานนี้สักนิดนึงดีกว่าครับโรงงานนี้มีชื่อว่า US Radium Corporation จากชื่อแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าทำเกี่ยวกับอะไรซึ่งไอ้เจ้าสีที่เอามาให้สาวๆใช้ paint ก็คือ Radium นั่นแหละและไอ้สีที่ใช้ paint ก็ยังเอามาทำเป็นสินค้าขายด้วยโดยแปะแบรนด์ว่า Undark แสงสว่างในยามมืดมิดซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมโรงงานนี้ต้องจ้างสาวๆมาทำงานอย่างเดียวเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามครับผู้ชายเขาไปรบกันหมดและอีกสาเหตุก็คือมือของผู้สาวเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่าของผู้บ่าวทั้งหลายครับและเวลาจะทาสีลองนึกถึงนาฬิกาหน้าปัดเล็กๆบนข้อมือดูครับถ้าให้ผู้สาวทำมันจะได้ productivity มาที่ดีกว่างานละเอียดกว่าด้วยซึ่งสาวๆที่กำลังทำงานครับเวลาที่ทำงานแต่ละคนก็จะได้รับแปรงมาเพื่อเอาไว้ทาสีที่หน้าปัดโดยวิธีการทำก็ผง Radium ผสมน้ำหยอดกาวนิดหน่อยแล้วก็พู่กันที่ปลายแหลมๆจุ่มไปแล้วเอามาทาลงบนหน้าปัดนั่นแหละครับแต่ช่างเป็นตลกร้ายมากๆจริงๆคือพอทาไปได้สักพักเนี่ยไอหัวของพู่กันมันก็จะทู่สาวๆก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำไงพอไปถามหัวหน้าหัวหน้าก็บอกว่าพวกลื้อนี่มันใช้ไม่ได้เลยก็เอาปากพวกลื้อนี่แหละลูดพู่กันให้มันแหลงเหมือนเดิมเฮ้ยเขาเป็นคนตะวันตกนี่หว่ามาจีนได้ไงวะเนี่ย <laughs> ผู้สาวก็ได้ถามกลับไปครับว่ามันจะไม่อันตรายเหรอคะคนคุมงานก็ตอบกลับไปอีกครับมันไม่อันตรายเป็นของดีปลอดภัยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าอำมหิตมากๆเลยครับที่คนจะพึงกระทำต่อคนด้วยกันได้คือขอเล่าก่อนว่าเจ้าของบริษัทนักวิทย์คนคุมงานต่างก็บอกกับผู้สาวทุกคนว่า Radium ปลอดภัยทั้งยังบำรุงสุขภาพแต่เวลาที่พวกผู้บริหารจะเข้ามาดูงานก็จะสวมชุดป้องกันกันมาอย่างดีแต่สาวๆที่ทำงานในนั้นไม่ได้ใส่เครื่องป้องกันกันเลยนะสิครับสาวๆในนั้นแทบทุกคนก็ยินดีที่จะทำตามครับเพราะในสมัยนั้นที่ยังไม่รู้ว่าสารรังสีตัวนี้มันทำอะไรกับร่างกายเราสาวๆรู้และเห็นแค่ว่ามันเรืองแสงได้และที่สำคัญ Radium ในสมัยนั้นถูกนำไปโฆษณาว่าเป็นส่วนผสมของยาสีฟันและเครื่องสำอางต่างๆโดยที่ถ้าบริษัทโฆษณาว่ามี Radium ผสมสินค้านั้นก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจึงทำให้สาวๆนอกจากจะคิดว่าตัวเองทำงานแล้วยังสามารถรู้สึกสนุกได้เพราะสามารถแอบเอา Radium มาทาปากทาฟันทาแก้มทาตัวทาเสื้อผ้าราวกับว่ามันเป็นเครื่องสำอางอันหนึ่งเลยครับแต่ความจริงไม่ต้องทาก็ได้นะครับเพราะตอนทำงานฝุ่นมันก็จะฟุ้งมาที่ตัวของพวกเธออยู่แล้วบางคนก่อนเข้างานก็แต่งตัวแบบจัดเต็มเหมือนจะไปเดินแคทวอล์กที่ไหนแต่จริงๆแล้วเพื่อให้หลังเลิกงานตอนฟ้ามืดทั้งตัวของเธอก็จะเปล่งประกายไปด้วยสีจาก Radium ที่ใครเห็นก็จะต้องร้องโอ้ พระจีซัสและพอผู้คนเห็นบ่อยๆว่าหลังเลิกงานฟ้ามืดๆก็จะเห็นสาวๆเดินออกมาพร้อมกับการที่มีตัวเรืองแสงก็ตั้งฉายาให้กับสาวๆกลุ่มนั้นว่า Ghost Girl เพราะเรืองแสงเหมือนวิญญาณโดยที่หารู้ไหมครับว่า Radium มันไม่ได้ฆ่าพวกเธอในวันนี้แต่มันกำลังจะฆ่าพวกเธอในอนาคตหนึ่งในสาวๆจากหลายพันเกือบหมื่นคนที่ทำงานในโรงงานนี้นั่นก็คือเอมิเลียมอลลี่แมกเกียถือเป็นเคสแรกๆที่รับการบันทึกไว้ครับได้ไปหาคุณหมอด้วยอาการเจ็บฟันจนต้องถอนฟันออกถอนกันจนเกือบหมดปากครับอาการกระจายลามไปทั่วกรามจนทำให้คุณหมอต้องผ่าตัดเอากรามออกและสุดท้ายแม็กกี้ก็ได้ลาโลกไปเฝ้าพระจีซัสใน 12 กันยายน 1922 ครับแพทย์วินิจฉัยสาเหตุการตายของเธอว่าตายจากสาเหตุการเสียเลือดเนื่องจากโรคซิฟิลิสซึ่งที่แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นแบบนั้นก็เนื่องจากบริษัทได้สั่งให้พวกแพทย์ทันตแพทย์และนักวิจัยไม่พูดถึงเรื่องอาการและสาเหตุของผู้ป่วยที่เข้ามาตรวจนั่นแหละครับและยังสั่งอีกว่าถ้ามีอาการตามที่เกิดจาก Radium ให้วินิจฉัยได้เลยว่าเป็นซิฟิลิสซึ่งเป็นโรคติดต่อในคนที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆที่จะมีอาการคล้ายๆกับผลที่มาจาก Radium เพื่อ discredit สาวๆเหล่านั้นนั่นเองแถมเมื่อคนจำนวนมากมากดดันบริษัทให้ออกมายอมรับว่า Radium เป็นต้นตอของอาการเหล่านี้บริษัทก็บอกว่าได้และได้ทำการเริ่มวิจัยด้วยตัวเองซึ่งผลก็คือ Radium เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจริงๆแต่บริษัทก็ได้ใช้อำนาจในการบิดเบือนให้กลายเป็นความจริงทางเลือกนิดหน่อยโดยได้ทำการศึกษาเพิ่มเติมและได้ผลมาว่า Radium ยังปลอดภัยนะทุกคนประชาชนทั่วไปก็เข้าใจแบบนั้นอยู่นานเลยครับแต่ต่อมาในปี 1925 คุณแฮร์ริสันมัตแลนด์สามารถพิสูจน์ได้ว่า Radium เป็นพิษทำลายร่างกายของสาวๆจริงๆแต่ไม่วายบริษัทก็คอยจ้องจะเล่นคุณมัตแลนด์อยู่ตลอดครับแต่ด้วยพลังของสาวๆ Radium Girls ก็สามารถกู้ชื่อเสียงมาได้ระดับหนึ่งสิ่งที่เหล่า Radium Girl คิดในตอนนั้นให้มีกำลังใจสู้คดีต่อคือเห็นว่าหลายๆคนเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้าไปทำงานพวกเธออยากเตือนเพราะเวลาของพวกเธอเหลือไม่มากแล้วและไม่อยากให้เด็กๆพวกนั้นมีชะตากรรมแบบเดียวกับพวกเธอจุดสำคัญจุดหนึ่งของเรื่องนี้ครับอยู่ที่คุณเกรซไฟเออร์โดยเธอมีอาการแบบที่ผมเล่าเลยฟันของเธอที่อยู่ๆก็หลุดออกมาโดยไม่มีสาเหตุตาของเธอที่มีอาการเหมือนต้อกระจกและอาการที่สำคัญคือมีอาการปวดที่กรามเกรซใช้เวลากว่า2ปีในการหาทนายความที่กล้ามาสู้คดีให้เธอซึ่งหาได้ในปี 1927 เธอไม่ได้มาแค่คนเดียวครับมีผู้สาวอีก4คนที่อาการคล้ายกันได้มาช่วยเธอเพื่อเป็นพยานต่อสู้ในคดีนี้สื่อต่างๆก็ต่างพากันลงข่าวทำให้เธอเป็นที่รู้จักกันในนามของ Radium Girl ซึ่งได้ถูกทำเป็นหนังไปแล้วนะครับสามารถไปหาดูกันได้และสื่อต่างๆก็ได้พากันพาดหัวเหตุการณ์นี้ว่า Case of the Five Women Doomed to Die คดีผู้สาวทั้ง 5 ผู้รอวันตายแต่บริษัทก็ยังคงด้านและก็แถไปอีกครับปฏิเสธความรับผิดชอบทุกอย่างถึงแม้จะออกข่าวไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็ตามจนอีก10ปีให้หลังในปี 1938 แคทเธอรีน วูฟ โดโนฮิลสามารถฟ้องจนเอาชนะบริษัทได้ และได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนให้กฎหมายคุ้มครองแรงงานในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือยูซ่าเลยทีเดียว ส่วนสาวๆที่ทำงานแล้วได้รับผลกระทบมา ทางคณะลูกขุนก็ได้สั่งให้บริษัทชดใช้ และต้องดูแลพวกเธอไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัย ถือว่าแฟร์ๆและอาจจะดูน้อยไปด้วยนะครับสำหรับสิ่งที่ทางบริษัทต้องชดใช้ ผมขอเล่า fact เล็กๆน้อยๆครับ Radium กับการเรืองแสงเกี่ยวยังไงกับการทหาร Radium เมื่อเอามันไปผสมกับซิงค์ซัลไฟด์จะได้สารเรืองแสงแบบที่เราเห็นกันเป็นพรายน้ำของนาฬิกานั่นแหละครับ สิ่งที่ได้มานี้เป็นประโยชน์มากในช่วงสงครามโลก ถ้าใช่เจาะจงหน่อยก็ตรงกับครั้งที่ 1 นั่นแหละครับ แต่สารนี้ก็ยังคงใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 เหมือนกัน เพราะในสนามรบการนัดเวลาเดินทัพเป็นเรื่องสำคัญมากครับ นาฬิกาจึงเป็นสิ่งเดียวที่บอกเวลาได้แม่นที่สุดในเวลานั้นด้วย แต่พอฟ้ามืดแล้วต่อให้ตาดีแค่ไหน ถ้าไปอยู่ในป่าก็มองไม่เห็นนาฬิกากันทั้งนั้นแหละครับ ถ้าหากนัดทิ้งระเบิดในจุด A 2 ทุ่ม แต่ทหารฝั่งเราไม่รู้ว่าตอนนี้เวลาอะไร ก็อาจจะโดนลูกหลงและต้องเสียกองทัพนั้นไปเลยก็ได้ งั้นก็จุดไฟสิครับ ง่ายจะตาย problem solved big brain time ก็บอกได้เลยครับว่าการจุดไฟหรือเปิดไฟในสนามรบก็สามารถทำให้ศัตรูที่อยู่ห่างกันเป็นหลายกิโลเมตรเห็นได้ แล้วก็อาจจะโดนยิงจนไปเฝ้าเง็กเซียนซะก่อนนะครับ แบบนั้นถ้าหากหน้าปัดนาฬิกาหรือเข็มบอกพิกัดบนเครื่องบินรบสามารถเรืองแสงและเห็นตอนกลางคืนได้ ก็จะเป็นการได้เปรียบเป็นอย่างมาก จึงได้ก่อกำเนิดธุรกิจจากสงครามขึ้นมา และก็มีอีกอย่างครับ หลายๆท่านอาจสงสัยครับว่าไอ Radium ชื่อมันก็แปลกๆ มันจะไปดีได้ยังไงวะ คือมันเริ่มแบบนี้ครับ มารีคิวรีและปีแอร์คิวรีค้นพบ Radium ในปี 1898 และต่อมาหลังจากค้นพบก็ทดสอบฤทธิ์ได้ว่ามันฆ่าเซลล์มะเร็งได้ครับทำให้หลายๆคนเนี่ยรวมถึงแพทย์ในสมัยนั้นเลยสรุปว่ามันต้องดีต่อร่างกายแน่นอน เพราะมันฆ่าเซลล์มะเร็งได้ แต่หารู้ไหมครับว่าไอ้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็คือเซลล์ของตัวเรานั่นแหละที่กลายพันธุ์จนไม่ยอมหยุดที่จะแบ่งตัว ซึ่งความสามารถของมันคือมันจะคอยสูบอาหารและคอยกดภูมิคุ้มกันของเราให้อ่อนแอ ซึ่งถ้าหากมันเข้าสู่กระแสเลือดก็จะทำให้เราตายในที่สุดนั่นเอง ซึ่งที่ผมพูดไปว่าเซลล์มะเร็งคือเซลล์ของเรา ถ้าหากไม่ใช่สารเคมีหรือยามะเร็งที่เราใช้ในแบบปัจจุบันที่ราคาเข็มละแสนสองแสน สิ่งนั้นถ้าฆ่าเซลล์มะเร็งได้ ก็คือฆ่าเซลล์ปกติของเราด้วยนั่นแหละครับ ก็ถ้าหากใครบอกท่านๆหรือคนรอบตัวว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนมันเจ๋ง ถ้าหากไม่ใช่แพทย์ตัวจริงมาแนะนำก็ควรชั่งใจนิดนึงนะครับว่าจริงหรือจ้อจี้ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วละครับสำหรับท่านผู้ชมที่หลงมาฟังจนถึงตอนนี้คิดเห็นยังไงดีไม่ดี หรืออยากให้ทำเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นค่าน้ำผึ้งมะนาวกลั้วคอผมสักนิดนะครับแหบกันหมดแล้ว <laughs> และสำหรับวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีชัยครับผม